ฮัจจีบอกว่ารันตีปกติดีเหรอ
ฉันมั่นใจว่าพี่ไม่ปกติแน่ ฉันเห็นมากับตาเลย
นางนั่นมันบ้าไปแล้ว
ตั้งแต่เจ้าแต่งงานกับปีศาจ ตัวเจ้าก็ค่อยๆ กลายเป็นปีศาจไปแล้ว เธอปิดบังอะไรฉันอยู่กันแน่ ตอบฉันมาสิ ซีตีบอกว่ารันตีแปลกจนหน้าขนลุกชอบหัวเราะอยู่คนเดียว
ครับแม่
ไฟที่บ้านมันดับตั้งแต่เช้าแล้วล่ะลูก รีบกลับบ้านด้วยนะ
ฉันจำได้ว่ารันตี คุยกับคุณยายท่าทางแปลกๆคนหนึ่งที่โรงพยาบาล ยายแกคงรู้บางอย่าง
รันตีเปิดประตูหน่อยสิ พี่แค่มีเรื่องอยากคุยด้วยนะ
พี่ไม่มีสิทธิ์เข้ามาในห้องนี้ ฉันไม่อยากให้คนในครอบครัวฉันต้องตายไปมากกว่านี้แล้ว
นีน่า อยู่ไหนนะลูก
การแต่งงานนี้จะอยู่ไปชั่วนิรันดร์รันตี และเจ้าก็ได้เลือกแล้วว่าจะเป็น เจ้าสาวปีศาจ
ซีตีอยู่ไหน
ขอพระเจ้าโอ้อะไรกันเนี่ย
แต่จนได้
นี่นะ
รันตีแต่งผีปลุกปีศาจ3เมษายนนี้ทุกโรงภาพยนตร์